สิ้นเดือนเนี้ย ปู่จะให้แกกับเจ้าภูเนี่ย แต่งงานสักที
แก กับเจ้าภู
คุณปู่หมายถึงใครคะ
ก็ หมายถึงคุณภูไงครับ
ใช่ครับ หมายถึงผมไงครับ
คืออย่างนี้ครับคุณภูบดีคุณทาวิน คุณท่านเห็นว่าคุณทั้งสองคนควรจะบอกความจริงให้กับคุณเมย์คุณตาลได้ทราบแล้วครับ
ความจริง
ความจริงอะไรคะ
ความจริงที่ว่า บุญทันก็คือภูบดีไง